น้องๆครับผมตอนนี้เมื่อกี้นี้ลีโอเข้ามาใน นี่นะครับผมน้องๆฮะเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว1กล่องนะครับผมพี่ว่ายังไม่ถึง โอเคนะผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B By Bank Channel นะครับ วันนี้นะครับผมน้องๆฮะ พี่ก็จะพาน้องๆนะครับผมไปเก็บไข่อีกัวน่านะครับผมปี 2565 หรือว่าปีนี้กันนะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะเก็บไข่อีกัวน่านะครับได้กี่ฟองกันนะครับผมน้องๆฮะเก็บไข่ทุกครั้งแหละพี่ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวต้องเอา กระมังนะครับผมเข้าไปนะฮะเป็นวัสดุเป็นอุปกรณ์ในการเก็บไข่นะครับผมเราไปดูกันนะครับผมว่าเราจะเก็บไข่อีกัวน่าเนี่ยยากหรือว่าง่ายยังไงนะครับไป โอเคนะครับผมน้องๆฮะอีกัวน่าที่เราจะไปเก็บไข่ในวันนี้นะครับผมน้องๆเป็นกรีนอีกัวน่านะครับผมวันนี้เนี่ยพี่ลีโอของเรานะฮะน้องๆออกไข่ให้เราเก็บแล้วนะครับผมน้องๆฮะโอ้โหเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ไม่ทันได้ถ่าย นะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มี แม่ใหญ่นะครับผมกับนางเขียวนะฮะ ออกไข่ไปนะครับผมแดดช่างจ้าซะเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเราเข้ากรงอีกัวน่านะครับผมนี่เข้ากรง สีเขียวนะน้องๆเห็นไหม ขาวๆนะตรงนี้ตรงนี้ ขาวๆตรงนี้นะครับผมน้องๆฮะก็จะเป็นไข่อีกัวน่านะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไข่ น่าจะหมดท้องแล้วแหละเพราะว่าท้องแฟบหมดแล้วนะครับแต่ว่า ลีโอยังไม่กบไข่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาไข่ออกมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าตากลมเอาไว้นานๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไข่มันจะแห้งแล้วก็เสียนะครับ ดูจากสภาพแล้วไข่คือแบบว่าสวยมากน้องๆไข่เยอะมากๆเลยนะฮะเนี่ย ดูท้องของลีโอ จะบุ๋มเข้าไปนะฮะก็ช่วงนี้ก็ อีกัวน่าที่มันไม่ได้เชื่องมากนะครับก็อย่าไปจับอย่างนี้เยอะนะครับ ก็ระวังอาจจะโดนนิ้วสวบได้นะฮะ เมื่อวานนะครับก็นางเขียวที่ตอนนี้ไม่เขียวละ ร่างกายอ่อนเพลียมากนะครับผมหลังจากที่เขาเทไข่ไป เนี่ยดูจากตรงนี้นะครับก็จะบุ๋มเข้าไปบุ๋มเข้าไปตาก็ค่อนข้างลึกนะครับแต่ว่าสภาพคือไม่ได้โทรมมาก เพราะว่าตอนโคนหางเนี่ยนะครับก็ยังอ้วนท้วนอยู่ไม่ได้มีอาการที่แบบว่าหางลีบนะครับ นี่เมื่อวานนี้ตัวนี้63ฟองนะครับ ตอนนี้เราก็จะมารอน้องกระเทยอีกหนึ่งตัวนะครับก็ กำลัง เต็งๆเลยนะครับ ก็สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ เตรียมตัวจะฟาดละนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันนะ ก่อนอื่นนะครับผมน้องๆฮะถ้าจะเก็บไข่ให้สะดวกเราก็ต้อง เอาแม่อีกัวน่าออกก่อนนะครับโดยการที่เราก็ต้องค่อยๆอุ้มเขาออกนะครับ ถ้าเกิดว่าไข่ของเขายังไม่สุดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาไข่ใหม่นะครับ แต่น่าจะไม่มีแล้วแหละ นะอันนี้คือไข่เขายังไม่ได้กบนะครับ นี่ก็จับได้ตามปกติเลยนะครับเพราะว่ากำลังออกมานะครับ นี่ เก็บไข่ไป อย่างนี้เรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เขากบไว้ก็เราต้อง ขุดเอานะครับ จริงๆอันนี้ก็น่าจะได้ขุดเพิ่มอยู่แหละนะครับนี่ ภาพมันอาจจะแบบสั่นหรือว่ามันไม่ได้ตรงโฟกัสมากนะครับน้องๆนี่เนาะนะครับ น้องๆครับผมตอนนี้เมื่อกี้นี้ลีโอเข้ามาใน ที่ไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เข้ามากลบไข่ละนะครับเราก็ค่อยๆทยอยเก็บนะครับตอนนี้ก็กลบไข่ละน่าจะหมดละนะครับผม โอเคนะครับผมน้องๆฮะตอนนี้เราก็เก็บไข่ของลีโอ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆดูนี่ เยอะมากๆเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ก็ ลีโอก็เข้าไปสำรวจ โพรงของตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าเราเอา ไข่ของเขาออกมาแล้วนะครับก็มันไม่ได้ว่าจะเป็นการบาปหรืออะไรนะครับผมน้องๆฮะมันเป็นวัฏจักรชีวิตของเกษตรกรนะครับผมน้องๆในการที่จะต้อง เอามาทำอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับไข่ร้อยทั้งร้อยนะครับผมจะเสียหมดเลยนะฮะแทบจะไม่มีอีกัวน่าจากที่เลี้ยงอย่างเงี้ยที่เป็นทรายเป็นในหลุมทรายอย่างเงี้ยนะครับออกมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งนะครับอีกัวน่าในกรงของเราเนี่ยมีหลายตัวนะฮะเวลา ที่แบบว่า คุยออกเนี่ยตัวอื่นน่ะมันจะมาคุยไข่ทิ้งนะครับแล้วก็ไข่ชุดนั้นมันก็จะเสียไปเลยนะครับผม ก็อาจจะดูน่าสงสารสักนิดนึงแต่สักพักเดี๋ยวเขาก็กลับมาร่าเริงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยนะครับจากการที่เขาเทไข่นะเดี๋ยวเราจะต้องบำรุงอาหารเขานะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไป อันนี้ไข่ของเราดีกว่านะครับผมเอาไข่ลงในกล่องฟักของเราดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมน้องๆฮะเรามาสำรวจกรงสีแดงกันบ้างนะฮะตอนนี้ก็ พ่อใหญ่ นะครับของเราก็ยังแบบว่า อลังการเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าสีก็อาจจะ drop ลงไปหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็ อากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกัวน่าของเราที่ ตั้งท้องอยู่ นะครับ นี่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ เทไข่ออกมา น่าจะได้เยอะอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็นี้อีก2ตัว โอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเอา ไข่อีกัวน่านะครับผมไปเข้ากล่องฟักกันนะได้ไข่เยอะมากเลยเดี๋ยวเราค่อยแบบ มานับกันนะครับผมว่า เราเนี่ยได้ไข่อีกัวน่ากี่ฟองนะครับผมน้องๆฮะ เดี๋ยวเรา เตรียมวัสดุนะครับในการฟักเอาไว้ตรงนี้นะฮะมันจะได้สว่างหน่อยเนาะนะครับ โอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยว ไข่ของเราอยู่ตรงนี้แล้วก็วัสดุที่เราเอามาใช้ในการ เป็นวัสดุรองฟักนะครับก็จะเป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับอันนี้พี่แช่น้ำไว้1 คืนนะครับผมนี่ แล้วก็จะแช่น้ำเอาไว้เหมือนตรงนี้นะครับ แช่น้ำเอาไว้นะฮะ ไม่รู้ว่าที่เราเตรียมเอาไว้2เนี่ย สองอันอย่างนี้ไม่น่าจะพอนะครับ การที่เราจะ เอาไข่อีกัวน่าเนี่ยมานะครับลงวัสดุรองก็ ทำให้เป็นหลุมอย่างนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าเอามาชิดกันมาก หรือไม่ต้องห่างกันจนแบบให้รถมันจอดได้นะครับ ก็นี่ เอาวางอย่างนี้ไปเลยนะครับ ประมาณครึ่งฟองนะครับหรือไม่ก็1 ใน 3ของ อันนี้นะครับ1 ใน 3ของวัสดุรองกับไข่นะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาส่องดูเชื้อนะครับถ้าเกิดว่าไข่ มีความสมบูรณ์เนี่ยมันจะเต่งตึงนะครับอาจจะมียุบมีอะไรบ้างแต่ว่า มันจะตึงอะนะครับจับดูมันจะรู้ว่ามันดีนะครับมันไม่เป็นหนังนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวขอเอาไข่ลงวัสดุเพาะก่อนนะครับ นี่นะครับผมน้องๆฮะเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว1กล่องนะครับผมพี่ว่ายังไม่ถึง1 ใน 3ของไข่ที่มีทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราน่าจะต้องเตรียมวัสดุรองนะครับผมในการรองฟักอีกสัก1ชุดนะครับผมน่าจะใช้ประมาณ3ชุดนะแล้วเรา มาทายกันดีกว่านะครับผมว่าจะได้ไข่เนี่ยกี่ฟองนะครับผมไข่ดีทุกฟองเลยน้องๆลักษณะไข่ก็ ไซส์แบบปกตินะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กนะครับผมไซส์ปกติแต่ว่าตัวเมียตัวใหญ่นะครับได้ไข่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะเดี๋ยวเรา ไปทำการกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวมันไม่เสร็จนะวันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องๆฮะก็ใช้ไปทั้งหมด1กล่อง2กล่องนะครับแล้วก็3กล่องนะครับน้องๆนะฮะไข่ทั้งหมดนะครับผมใครทายถูกบ้างครับผมใครทายถูกบ้างเดี๋ยวรีบทายเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเฉลยนะฮะ5 4 3 2 1ไข่ทั้งหมดนะครับผมของคูริโอวันนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่64 ฟองนะครับผมน้องๆฮะ ได้แบบว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม64 ฟองนะน้องๆนะครับก็นี่จากที่บอกไปนะครับไข่มันไม่ได้แบบฟองใหญ่อลังการมากมายนะแต่ว่ามันก็เป็นแบบไข่ไซส์กำลังแบบกลางๆอ่ะไซส์พอดีไข่กำลังสวยนะครับผมถ้าเกิดว่าใหญ่กว่านี้เนี่ยเราจะได้จำนวนไข่ที่มันน้อยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่า ไข่ฟองมันเล็กกว่านี้เนี่ยนะครับผมจำนวนมันอาจจะเยอะนะครับผมแต่ว่าลูกที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามันไม่ได้แข็งแรงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไข่ไซส์กลางๆแบบเนี้ยไข่ ที่พี่รู้สึกว่ามันสวยมากๆนะครับผม ถึงจำนวนมันจะไม่ได้เยอะก็ตามนะครับผมแต่ว่ามันก็แข็งแรงนะครับผมน้องๆครับอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะปิดนะครับผม ผนึกเอาไว้แล้วก็ใส่ไปในกล่องโฟมนะครับกล่องโฟมเนี่ยน้องๆก็หาซื้อได้ตามพวก ร้านขายอาหารทะเลทั่วไปได้เลยนะครับก็เอามาล้างทำความสะอาดฉีดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับผมน้ำยาเดตตอน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเสร็จแล้วปุ๊บน้องๆก็เอาไปใส่วางไว้ในกล่องโฟมนะครับแล้วก็รอไปเลยนะครับผมโดยประมาณแล้วก็ประมาณ45 วันถึง 90 วันนะครับผมถ้าเกิดว่าเกิน 90 วันเนี้ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของไข่นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่า เร็วไปมันก็อาจจะแบบว่าได้ตัวผู้เยอะนะครับแต่ว่าในภาคเหนือเนี่ยของพี่ก็ประมาณ80 วันเนาะโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิช่วงปีนั้นๆด้วยนะครับผมน้องๆฮะอ่ะโอเคนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชม B Bank Channel นะครับสำหรับใครที่อยากได้ลูกอีกัวน่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านะครับหรือว่าใครที่จะเอาไปขายต่อเนี่ยนะครับผมหรือว่าเอาไปเลี้ยงเล่นนะครับก็รออีกประมาณ3 เดือนนะน้องๆนะก็อีกัวน่าราคาถูกสำหรับพี่นะครับที่จะให้น้องๆได้เอาไปขายหรือว่าไปเลี้ยงต่อนะครับผมก็มีพร้อมจำหน่ายอีกประมาณ3 เดือนนะครับผมโอเคบ๊ายบายติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดรับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะไป